คุณผู้ชมไปดูต่อกันอีกเรื่องนะคะ เรื่องนี้เป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับดาราศาสตร์
ครับ
นะคะเรื่องของนักจักรวาลวิทยาชื่อดังชาวอังกฤษ คุณสตีเฟ่น ฮอว์กิงเขาไปจับมือกับมหาเศรษฐีชาวอินเดีย ขออภัยค่ะชาวรัสเซีย คุณยูริมิลเลอร์นะคะ คือตั้งเป้าว่าอยากจะส่งยานขนาดเล็ก คือยานที่ว่านี้เนี่ยมันมีขนาดเท่ากับโทรศัพท์มือถือ เขาก็อยากจะส่งไปใกล้ๆกับระบบสุริยะจักรวาลที่หนึ่งค่ะ ที่ชื่อว่าอัลฟาเซนทารีนะคะคือระบบสุริยะจักรวาลที่นี่มันอยู่ห่างจากโลกไปประมาณ สี่จุดสามเจ็ด ปีแสงหรือว่าราวๆ ยี่สิบห้า ล้านล้านไมล์ค่ะ ทีมงานก็บอกว่าอยากจะให้พัฒนายานขนาดเล็กนี้ แล้วก็เดินทางไปให้ถึงอัลฟาเซนทารีได้ภายในระยะเวลา ยี่สิบ ปีค่ะ คือ ยี่สิบ ปีเนี่ยถือว่าน้อยมากนะถ้าเกิดยานลำหนึ่งจะไปถึง
ครับ
แล้วก็ถ้าเกิดเทียบกับระยะเวลาที่ยานอวกาศใช้ในปัจจุบันต้องใช้เวลาถึง สามหมื่น ปี นี่ ยี่สิบ ปีเองนะคะก็คาดว่าจะถึงจุดหมายดังกล่าวแล้ว
อืม
และเขาก็บอกว่าเทคโนโลยีที่ว่านี้จะทำให้การเดินทางในอวกาศเป็นไปได้ช้ามาก
ครับ
มันก็จะเกิดคำถามตามมาว่า มนุษย์เนี่ยทำให้การพัฒนาเดินอวกาศเร็วขึ้นหรือว่าไกลขึ้นได้มากไหม คืออันนี้มันยังเป็นเพียงแค่แนวคิดคุณผู้ชมยังไม่รู้ว่าจะทำได้จริงไหมนะคะ เขาก็ให้สัญญาว่าจะเริ่มลงทุน แต่ว่าจะใช้เงินลงทุนเบื้องต้นเนี่ยหนึ่งร้อยล้านดอลลาร์สำหรับโครงการนี้ค่ะแล้วที่สำคัญก็ยังมีคนที่จะเข้ามาร่วมในโครงการนี้อย่างคุณมาร์คซักเคอร์เบิร์กผู้ก่อตั้ง
อืม ครับ
แล้วก็หัวหน้าคณะเจ้าหน้าที่บริหาร Facebook Incorporated เข้ามาเป็นกรรมการร่วมด้วย
ครับ คือเขาบอกว่าเวลาจะเดินทางไปอวกาศเนี่ยมันไกลไกลมากแต่ว่าเทคโนโลยีในการทำความเร็วของยานอวกาศเรา
ไกลมาก
มันอาจจะไม่ได้เร็วขนาดนั้น
ค่ะ
คือไปดวงจันทร์ก็กินเวลากันเป็นวันอยู่
อืม
นะครับไม่ได้ไปกันง่ายๆ เส้นทางมันไกลก็นี่จะเป็นจุดเริ่มต้นหรือเปล่า โดยเฉพาะคำถามคือขอบของจักรวาล
อืม
ขอบของระบบสุริยะจักรวาลของเราที่เราอยู่ปัจจุบันนี้ มนุษย์จะสามารถไปถึงไหม
แล้วที่สำคัญเวลาคนที่เป็นผู้ตั้งต้นโครงการนี้ส่งยานออกไป
ครับ
สมมติ สามหมื่น ปีอ่ะเขาก็อยู่ไม่ถึงแล้วอ่ะคุณนัทเขาก็ต้องมีคนมารับช่วงทำข้อมูลต่อซึ่งบางทีก็อาจจะไม่ได้รู้เรื่อง
เออ เอาแค่ห้าสิบปีที่เรากันอยู่เนี่ยจะอยู่ถึงหรือเปล่าก็ยังไม่รู้เนี่ยนะครับ
ค่ะ